ในคราวหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์คู่ยมกปาฏิหาริย์ให้เหล่าพราหมณ์และเทวดาทั้งหลายได้เห็น พระวรกายแผ่เปลวไฟและกระแสน้ำออกพร้อมกัน เพื่อโปรดผู้หลงในเดรัจฉานวิชาให้หันมาศรัทธาในธรรม เรียกว่าปางแสดงยมกปาฏิหาริย์ เป็นสัญลักษณ์แห่งการรวมกันของปัญญาและเมตตา สองสิ่งที่ดับทุกข์ได้จริง ต่อมาในวันมาฆบูชา พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ที่มาประชุมโดยมิได้นัดหมาย ตรัสสอนว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตให้ผ่องใส คือหัวใจแห่งพระพุทธศาสนา เป็นปางแสดงโอวาทปาติโมกข์ และสุดท้าย ปางมารวิชัย ขณะที่พระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นโพ มารหมู่ใหญ่ยกทัพมาขัดขวาง แต่พระองค์ทรงนิ่ง เพียงแตะพระหัตถ์ลงที่พื้น แล้วกล่าวว่า แผ่นดินนี้เป็นพยานแห่งความดีที่เราสั่งสมมา มารทั้งปวงก็พ่ายแพ้ไป เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะเหนือกิเลสทั้งปวง